คุณผู้ชมคะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราได้เห็นเรื่องราวความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวทองคำที่ท่าศาลา เราได้เห็นเรื่องราวของชีวิตผู้คนที่อยู่อาศัย แล้วก็ทำมาหากินได้อย่างมั่นคง แล้วก็ยังได้เห็นภูมิปัญญาความรู้ที่ใช้ได้อย่างลงตัวกับสภาพแวดล้อมเฉพาะถิ่นตรงนั้นค่ะ สิ่งเหล่านั้นคือคุณค่าที่คนที่นั่นบอกกับเราว่าอยากจะให้คงอยู่ตลอดไป ไม่อยากที่จะให้สูญสลายไปกับความเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติ หรือว่าระบบนิเวศ แต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้คือโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมในทะเลใกล้บ้านกำลังทำให้เกิดความแตกแยกทางความคิดระหว่างคนหลายฝ่ายค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปี 2554 ชาวบ้านท่าศาลาเคยร่วมกันแสดงจุดยืนต่อโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีแผนก่อสร้างในพื้นที่จนต้องระงับโครงการไปก่อนค่ะ ขณะที่โครงการขุดเจาะและสำรวจปิโตรเลียม รวมทั้งการสร้างท่าเรือรองรับโดยบริษัทเอกชน เป็นอีก2โครงการล่าสุดที่จะเกิดขึ้น และกำลังสร้างความขัดแย้งในพื้นที่ ระหว่างชาวบ้านด้วยกันเอง ชาวบ้านกับรัฐ และชาวบ้านกับบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการค่ะ คุณผู้ชมคะ มีความพยายามที่จะสร้างพื้นที่ของการพูดคุย เพื่อหาทางออกเรื่องนี้ ด้วยกลไกของการมีส่วนร่วมตามหลักสิทธิชุมชน ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะ ทีมงานของเราติดตามความพยายามในเรื่องนี้ที่จะใช้กลไกการมีส่วนร่วมและสิทธิชุมชนนี้นะคะ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถใช้ได้จริงในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ คุณดวงดาวอิสุริยะเดินทางไปติดตามเรื่องนี้ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่น่าเชื่อนะคะ
ก่อนที่จะออกเดินทางในครั้งนี้นะคะ ทีมงานของเราก็ได้รับทราบว่ามีองค์กรตามรัฐธรรมนูญหลายองค์กร
นั้น เข้าข่ายโครงการผลกระทบต่อชุมชนรุนแรงเนี่ย
ได้จัดเวทีการพูดคุยระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็ต้องมีขั้นตอนในการทำ ดังนี้นะคะทั้งหมดซึ่งอาจจะไม่ใช่แค่มีคนในตำบลกายคนตำบลอื่นๆรวมทั้งมีเรือ
เริ่มตั้งแต่คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่ได้จัดเวทีเรียนรู้ HIA ผ่านกรณีศึกษาโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือ
แล้วก็ ตะกี้เป็นแผนที่วาดมือ
และศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติงานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทย ของบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดที่ตำบลกลายอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช อนุกรรมการสิทธิชุมชนในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นผลกระทบจากการสร้างท่าเทียบเรือของบริษัทเชฟรอนด้วยค่ะ และในเวลาใกล้เคียงกันกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็จะจัดประชุมชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยวาจากรณีคัดค้านโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งภาคใต้และโครงการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกองค์กรเหล่านั้นได้ออกหนังสือเชิญส่วนราชการต่างๆมาร่วมให้ข้อมูลรวมทั้งตัวแทนจากทางบริษัทเอกชนด้วยค่ะแต่ว่าทุกเวทีที่จัดขึ้นไม่มีตัวแทนจากบริษัทเอกชนขุดเจาะน้ำมันรายใหญ่ของโลกบริษัทนี้เข้าร่วมตามคำเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะความหวังครั้งสำคัญของประชาชนชาวท่าศาลาที่จะได้พบแล้วก็พูดคุยกับตัวแทนของบริษัทเชฟรอนเกิดขึ้นเมื่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้จัดประชุมชี้แจงข้อเท็จจริงโดยได้เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งตัวแทนของบริษัทเอกชนเข้าร่วมด้วยค่ะ เราเชื่อว่าถ้าหากว่ามีการพบและพูดคุยกันอาจจะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะทีมงานของเราคุณดวงดาวอิสุริยะจึงเดินทางไปที่นั่นเพื่อติดตามและสังเกตการบรรยากาศของการนัดหมายกันในครั้งนั้นค่ะ
เราออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะที่นั่นมีการนัดหมายครั้งสำคัญที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่กำลังสร้างปัญหาความขัดแย้งครั้งใหญ่ในพื้นที่ เอกสารที่เป็นกำหนดการประชุมของอนุกรรมการด้านสิทธิชุมชนบ่งบอกว่าการนัดหมายกันครั้งนี้เป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีคัดค้านโครงการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งภาคใต้และโครงการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีการเชิญตัวแทนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนักวิชาการองค์กรภาคประชาชนท้องถิ่นและตัวแทนจากบริษัทเชฟรอนปิโตรเลียมประเทศไทยมาร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย เราออกเดินทางครั้งนี้โดยหวังว่าจะได้ฟังข้อมูลที่รอบด้านจากทุกภาคส่วน
เดี๋ยวหาแกนนำครับ
ทะเลที่อ่าวท่าศาลาวันนี้ยังสงบสุข เราแวะพูดคุยกับชาวประมงก่อนที่จะไปเข้าห้องประชุมในช่วงบ่าย
อันนี้พอไปขายก็ประมาณสัก 1,500 บาท
2,500แบ่งกัน3ครอบครัวก็ครอบครัวละ500
คือที่จริงหน้ามรสุมนี้มันจะมีมันไม่เหมือนกัน วันนี้ได้น้อยพรุ่งนี้ก็ได้
วิถีประมงพื้นบ้านในอ่าวทองคำวันนี้ยังคงเหมือนทุกๆวันออกทะเลแต่เช้ามืดกลับมาช่วงสายพร้อมกับผลผลิต
มันแล้วแต่สถานการณ์ฤดูกาล วันนี้ไอ้ข่าวสารข้อมูลว่าการที่
แม้จะไม่มากมายนักแต่เจริญโตอีแต่บอกว่าอาชีพที่มั่นคงนี้มีความหมายเดียวกันกับแหล่งอาหารที่มั่นคงและหล่อเลี้ยงคนท่าศาลามาเป็นเวลานาน
จะกินข้าว
เขาหยิบปลาที่มีรูปร่างแปลกตาออกมาอวด
ซึ่งหมายว่ามันจะได้เกี่ยมนึ่งกะละมังแต่มันก็บ่งบอกถึงว่าในกะละมังเนี้ยมันสามารถที่จะเลี้ยง ครอบครัวถึงสองครอบครัวได้แล้วก็มันเป็นวงจรที่มันไปสู่ระบบซึ่ง สู่ตลาดที่คนที่อยู่ แถวๆที่ไม่มีทะเลเนี่ยเขาสามารถที่จะบริโภคสัตว์น้ำตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นปลานึ่งกะละมังนั้นถาก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทครับ
คลื่นลมและพายุเป็นอุปสรรคในการออกทะเลอยู่บ้างแต่คนที่นี่มองว่าธรรมชาติไม่เคยทำลายทรัพยากรกลับสร้างสมดุลให้แหล่งอาหารแห่งนี้ด้วยซ้ำต่างจากน้ำมือมนุษย์ที่ทำลายทั้งธรรมชาติและวิถีชีวิต
ในอดีตที่ผ่านมาเคยมีเหตุการณ์หรือโครงการอะไรที่ทำให้พื้นที่ดอนนั้นเปลี่ยนสภาพหรือทำให้ความสมบูรณ์เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมคะ
ก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมี คงจะไม่ใช่โครงการแต่มันเป็นชาวประมงที่ทำลายล้าง มาทำลายในเรื่องดอนห้อยลายนะครับตอนนั้นเราต่อสู้กันเรื่องดอนห้อยลายพอสาเหตุที่ชาวบ้านไม่จับห้อยลายมาเพราะสาเหตุว่าห้อยลายเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งที่มันได้ เลี้ยงสัตว์น้ำชนิดอื่นๆเป็นอาหารชนิดอื่น จึง พอมีเรือประมงพาณิชย์พวกนั้นเข้ามาทำลายเนี่ย มันบ่งบอกถึงว่าการจ่ายตะแกรงที่ว่าคลาดลงไปในหน้าดินเนี่ย มันจะทำให้ทะเลเนี่ยมัน มีผลกระทบถึง 5-6 ปีในบริเวณ ในกวางตรงนั้นประมาณสัก10 กิโล
พ้นจากวิกฤตอวนลากและเรือคราดหอยคนท่าศาลาเจอกับภัยคุกคามพื้นที่อาหารที่รุนแรงกว่าเก่าแม้จะหนักใจและท้อแต่พวกเขาก็ยืนยันจะไม่ถอย โครงการพัฒนาบนพื้นที่ชายฝั่งทะเลนครศรีธรรมราชเริ่มขึ้นเมื่อปี 2534 ในรูปโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนบริเวณอำเภอขนอม ชุมชนชายฝั่งที่นั่นพบว่าสัตว์น้ำบริเวณนั้นเริ่มหายและลดน้อยลงตั้งแต่ก่อสร้างโรงไฟฟ้า ปี 2552 การนิคมอุตสาหกรรมประกาศให้พื้นที่ชายฝั่งสิชล ท่าศาลาเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โยธาธิการจังหวัดได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาจัดทำผังเมืองเพื่อให้เป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมท่ามกลางการรวมตัวของชุมชนในพื้นที่ที่ออกมาประกาศจุดยืนปกป้องพื้นที่อาหารของพวกเขา ปี 2554 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยมีแผนก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในพื้นที่ท่ามกลางเสียงคัดค้านอย่างเข้มข้นของชุมชนจนกระทั่งโครงการนี้ต้องยกเลิกไป และล่าสุดพื้นที่ตำบลกลายอำเภอท่าศาลาก็ถูกเลือกให้เป็นพื้นที่ก่อสร้างโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมอีกครั้ง โดยบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดเลือกพื้นที่ตำบลกลายอำเภอท่าศาลาเป็นที่ตั้งโครงการท่าเทียบเรือและศูนย์สนับสนุนการปฏิบัติงานสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในอ่าวไทย มีการเดินหน้าจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นและทำรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ EHIA ซึ่งคณะกรรมการผู้ชำนาญการมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา ในรายงาน EHIA ระบุเหตุผลที่เลือกตำบลกลายเป็นที่ตั้งโครงการว่าเพราะไม่มีข้อจำกัดเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินตามกฎหมายไม่มีคุณค่าความสำคัญจำเพาะทางสิ่งแวดล้อมและสังคม สภาพที่ดินส่วนใหญ่เป็นสวนมะพร้าวมีชุมชนอาศัยน้อยมีความอ่อนไหวต่อการได้รับผลกระทบต่ำกว่าพื้นที่อื่น ชาวบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่บอกว่าข้อมูลเหล่านั้นไม่ตรงกับความจริง
ผลกระทบทางด้าน EIA นะครับในพื้นที่ตรงนี้ต้องแยกกันเพราะ
เหตุผลของหน่วยงานภาครัฐที่อนุมัติโครงการรวมทั้งเหตุผลของบริษัทเอกชนที่เลือกอ่าวทองคำเป็นที่ตั้งโครงการคือสิ่งที่ทำให้คนท่าศาลาหยุดงานในช่วงบ่ายเข้าร่วมเวทีของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่จัดขึ้นในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ประโยคสุดท้ายนะครับ
แต่ความตั้งใจก็ไม่บรรลุผลเมื่อบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการไม่เข้าร่วมโดยให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อมจะชี้แจงแต่อย่างน้อยวันนี้พวกเขาก็ได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางส่วนจากหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่าสำนักวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งผังเมืองจังหวัด
มติของคณะกรรมการ
อาจจะเป็นอย่างที่ท่านผังเมือง บรรยากาศตึงเครียดตั้งแต่เริ่มพูดคุย เมื่อผู้อำนวยการสำนักวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการผู้ชำนาญการ หรือคชก.ซึ่งเป็นผู้อนุมัติรายงาน EHIA ชี้แจงเหตุผลของการอนุมัติว่ามาจากการพิจารณาเอกสารของทางบริษัทเจ้าของโครงการเป็นหลัก โดยคณะกรรมการผู้ชำนาญการเห็นว่าระบุมาตรการป้องกันและการฟุ้งกระจายของตะกอนดินขณะก่อสร้างในรัศมี 5 กิโลเมตรไว้ชัดเจน
โครงการอันนี้ของบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบท่าเทียบเรือแล้วก็สะพานท่าเรือซึ่งออกแบบให้สามารถรองรับเรือที่จะจอดเทียบท่าพร้อมกันได้สูงสุด 4 ลำนะคะแล้วก็มีขนาดกว้างเนี่ย33 เมตร ยาว 330 เมตรนะคะแล้วก็มีกำแพงกันคลื่นที่ติดตั้งตลอดความยาวบริเวณท่าเทียบเรือที่หันออกสู่ทะเลเนี่ยนะคะ โดยโครงสร้างท่าเทียบเรือที่จะยื่นออกไปในชายฝั่งทะเลเนี่ยก็มีความยาวประมาณ 500 เมตรเนี่ยนะคะซึ่งจะเชื่อมต่อกับพื้นที่บนฝั่งนะคะ ซึ่งสะพานท่าเทียบเรือก็จะออกแบบเป็นโครงสร้างคอนกรีตบนเสาเข็มกลมนะคะระยะห่างระหว่างเสาตอม่อสะพานเนี่ยก็ประมาณ 18 เมตรนะคะ ความสูงของสะพานท่าเรือจากระดับน้ำทะเลขึ้นสูงสุดก็ประมาณ 5 เมตร ซึ่งเป็นระยะที่เรือประมงเนี่ยสามารถที่จะลอดผ่านใต้สะพาน เจตตี้เนี่ยนะคะของ สะพาน ท่าเรือได้นะคะโดยไม่ต้อง อ้อมยาวออกไปก็สามารถที่จะลอดได้นะคะส่วนในเรื่องของ คือเนื่องจากว่า บริเวณที่เขาจะทำเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการขุดลอกล่องน้ำทางเดินเรือแล้วก็แอ่งกลับเรือตรงนั้นเนี่ย เพื่อที่จะให้เรือสามารถที่จะเข้ามาเทียบท่าได้นะคะซึ่ง ในข้อมูลรายงานระบุไว้ว่าร่องน้ำเดินเรือของโครงการจะมีความกว้างประมาณ 60 เมตร ยาว 2.5 กิโลเมตรนะคะแล้วก็มีระดับความลึกอยู่ที่ ประมาณ 8.5 เมตรนะคะจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะ ซึ่งในระหว่างการขุดลอกเนี่ยก็ เป็นที่ทราบกันอยู่ดีแล้วว่าเมื่อการขุดลอกต้องมีตะกอนเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทก็เสนอมาตรการที่จะมีการติดตั้งม่านกันตะกอนในระหว่างที่มีการขุดลอกล่องน้ำเพื่อป้องกัน มิให้เกิดการฟุ้งกระจายของตะกอนนะคะ ไปกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงซึ่ง อันนี้เนี่ยก็ได้มีการเสนอมาตรการไว้อยู่ในรายงาน EIA ที่คณะกรรมการผู้ชำนาญการให้ความเห็นชอบแล้วนะคะ
อยากถามเลยว่าไอ้5 กิโลเมตรเนี่ยสผ.ประกาศเป็นระเบียบหรือเปล่าคะว่าบริษัทต้องศึกษาแค่5 กิโลเมตร แล้วอีกอันนึงนะคะดิฉันจะไม่พูดแต่ดิฉันจะบอกว่าที่ดิฉันพยายามถามหลายอันเรื่องข้อร้องเรียนของชาวบ้านนะคะท่านยังตอบไม่ตรงที่ดิฉันอยากจะให้ท่านตอบนะท่านก็บอกว่าท่านได้มีจดหมายแจ้งชาวบ้านไปแล้ว
การกำหนดขอบเขตการศึกษาไม่ได้จำกัดอยู่ว่าจะต้องเป็นรัศมีแค่นั้น ถ้าในการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมทางบริษัทที่ปรึกษาและเจ้าของโครงการเห็นว่าผลกระทบเนี่ยมันไปไกลถึงเนี่ยก็และมีนัยสำคัญเนี่ยก็จะเป็นที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติม อาจจะขยายขอบเขตออกไปได้ไม่ได้กำหนดอยู่เฉพาะแค่นั้นนะคะ
เมื่อสภาท้องถิ่นเห็นชอบด้วยแล้วนะครับ
การจำกัดวงผลกระทบเป็นข้อถกเถียงทางวิชาการอีกประเด็นหนึ่งที่ถูกตั้งข้อสงสัย ตัวแทนจากคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ในการพัฒนาระบบ
แล้วก็เชิญสชเข้าไปชี้แจงด้วยทำให้ข้อมูลของชุมชนเนี่ยได้เข้าไปใช้ประกอบการพิจารณาอย่างเป็นทางการแต่กรณี
และกลไกการประเมินผลกระทบด้านสุขภาพ ตั้งคำถามเกี่ยวกับการจำกัดขอบเขตพื้นที่การศึกษา ที่ระบุว่าเป็นพื้นที่ได้รับผลกระทบ
ข้าราชการกรมโยธาธิการและผังเมืองเองในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติ
เพราะระบบนิเวศที่จำเพาะ และวิถีชีวิตที่ผูกโยงเป็นห่วงโซ่
แล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงแล้วมาตรการ
ยากที่จะจำกัดวงผลกระทบได้อย่างชัดเจน
ประเด็นเดิมฮะแต่ว่าถามให้เข้าใจง่ายขึ้น
แต่ ชาวประมงพื้นบ้านของที่นี่เนี่ยนะคะไม่ได้ถูกนับเข้าไปอยู่ในกลุ่มของผู้มีส่วนได้เสียโดยตรง เนื่องจากว่าปัญหาที่อาจารย์ดร.อาภาได้บอกอะค่ะ ความผิดพลาดของกรอบวิธีคิดเรื่องการกำหนดขอบเขตในการประเมินผลกระทบที่ใช้หลักเกณฑ์ว่ารัศมี 5 กิโลเมตรจากจุดที่ตั้งโครงการแล้วตีเป็นวงออกไป มันก็เลยทำให้ ชาวประมงพื้นบ้านส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อยู่เขาไม่ได้มีการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ในเขตรัศมี 5 กิโลเมตรแต่เขาไปทำมาหากินจับปลาในอ่าวท่าศาลาไม่ได้ถูกนับเป็นผู้มีส่วนได้เสียดังนั้นกระบวนการมีส่วนร่วมการสอบถามความคิดเห็นการประชุมกลุ่มย่อยข้อมูลของชาวประมงการนับเรือของชาวประมงที่ถูกเขียนไว้ในรายงาน EHIA จึงมีความคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นี้นะคะ
การประเมินผลกระทบในรัศมีเพียงแค่ 5 กิโลเมตรยังคงเป็นประเด็นถกเถียงหลักตลอดการพูดคุยแต่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนกับที่ประชุมได้ว่าจะมีแนวทางทบทวนอย่างไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ประชุมคชก.เคยมีมติรับไปทบทวนมาแล้วแต่ในที่สุด
ชาวประมงหรืออะไรต่างๆซึ่งทางบริษัทเนี่ยเขาก็ได้มีการเสนอมาตรการอะไร
รายงาน EHIA ก็ผ่านออกมาโดยไม่มีการทบทวนเรื่องนี้ นอกจากการตั้งคำถามกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการแล้วการพูดคุยในห้องประชุมยังสะท้อนบรรยากาศของความขัดแย้งของประชาชนในพื้นที่ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อมีผลประโยชน์ของโครงการขนาดใหญ่ลงไป แต่การพูดคุยด้วยสำเนียงของคนท้องถิ่นเดียวกันก็ไม่ได้ทำให้บรรยากาศในห้องประชุมเลวร้ายมากนัก
คณะกรรมการที่นั่ง ตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มประมงนะครับในกลุ่มต่างๆครับก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับเท่าที่ผมทราบปัญหาจะน้อยมากนะครับในการทำกระบวนการทั้งหมด แต่ต้องกราบเรียนนะครับว่าในกระบวนการทำ EIA ทั้งหมดเนี่ยในระยะเวลา4 ปีเนี่ย มันก็มีอยู่บ้างนะครับที่มีกระบวนการของการคัดค้านเกิดขึ้น ซึ่งผมก็รับฟังมาตลอดนะครับในฐานะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือรับฟังมาตลอดว่าปัญหามันคืออะไร ผมพอจะสรุปประเด็นปัญหาได้กว้างๆดังนี้นะครับก็คือ1พี่น้องที่ยังไม่ เห็นด้วยเนี่ยกลัวว่า จุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของโรงไฟฟ้าถ่านหิน นั่นแหละครับประเด็นหนึ่งประเด็นที่2คาดว่าจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของนิคมอุตสาหกรรม ในพื้นที่ของตำบลกลายนะครับ แล้วก็ประเด็นปัญหาอีกหลายๆจุดเช่นโรงกลั่นนะครับ หรือท่อส่งก๊าซจะมาขึ้นที่กลายนะครับอะไรพวกนี้ต้นไม้ใบหญ้าของที่กลายเนี่ยจะต้องแห้งใบจะต้องแดงหมดนี่คือประเด็นที่เป็นห่วงนะครับที่รับฟังกันมา และทางผมเองก็เข้าไปดูในกระบวนการจัดทำ EIA นะครับดูปัญหาดูอะไรทุกอย่าง ก็สรุป กว้างๆว่าไม่ตอบโจทย์นี้นะครับเพราะว่าถามว่าใน EIA เนี่ยมีการพูดถึงกระบวนการในการทำนิคมอุตสาหกรรมไหมไม่มีนะครับที่มาฟังคณะกรรมการหลายๆท่านพูดวันนี้นะครับในเรื่องของที่เป็นห่วงในเรื่องของกระบวนการในการจัดทำเรื่องของการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอะไรพวกนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับข้อมูลพวกนี้ก็คือรับฟังไว้นะครับแล้วก็ จะนำไปพิจารณาไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้ได้รับรู้รับฟังนะครับก็ต้องขอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆ
ครับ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 
ครับก็ในส่วนของเมื่อกี้นายกยุทธยาผมว่าท่านกลับไปก็คงไปออกข้อบัญญัติ ท้องถิ่นไม่ให้สร้างท่าเรือเชฟรอนแน่
เราลงท่าศาลานี่ออกข้อบัญญัติท้องถิ่นเลย ออกข้อบัญญัติแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
เพราะเชฟรอนถ้ามาท่าศาลานี่คงไม่มีโอกาสสร้าง มาท่าศาลาท่าขึ้นแต่เมื่อกี้ผมดูแววตาดูคำพูดท่านนายกยุทธยาแล้วก็น่าจะเหมือนผมกับนายกบุญโชคครับ พี่น้องคงสบายใจขึ้น
เพราะว่าไม่มีพื้นที่ของการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นแม้จะมีกลไกการมีส่วนร่วมและรับรองสิทธิชุมชนที่บัญญัติไว้ทั้งในรัฐธรรมนูญและกฎหมายหลายฉบับชาวบ้านและประชาชนจึงต้องใช้พื้นที่สาธารณะอื่นๆในการแสดงความคิดเห็น และถ้าไม่มีโอกาสของการฟังและหาทางออกร่วมกันความขัดแย้งที่เกิดขึ้นหลายกรณีนำไปสู่ความรุนแรง แต่สำหรับที่นี่ชาวท่าศาลายังพยายามเลือกใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเพื่อตรวจสอบดังที่ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติในครั้งนี้รวมทั้งการเตรียมที่จะใช้กระบวนการยุติธรรมหรือการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อปกป้องสิทธิชุมชนของตัวเองต่อไป
แล้วในส่วนนี้ผมคิดว่า ตอนเริ่มต้น ถ้าเป็นสมัย สัก 30-40 ปีก่อนเนี่ย มักจะไม่ต้องไปจะต้องบอกชาวบ้านหรอก นะครับ40 ปีก่อนเราก็สร้างอะไรก็สร้างไปเลย แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วตั้งแต่ปี 2540 และฉบับ 2550 ก็ยืนยันถึงส่วนร่วมของชาวบ้านส่วนร่วมในการดูแลผลกระทบ แม้แต่ดูแลเรื่องผลกระทบทางด้านสุขภาพอย่างนี้ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันก็ทำให้ บริบทสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันจะต้อง ตั้งหลักกันให้ดีว่าการที่ ภาคเอกชนเช่นบริษัท จะ มาทำการพัฒนา และภาครัฐที่เกี่ยวข้องมีส่วนในการเอื้ออำนวยให้ข้อมูลชาวบ้านได้รับทราบกันตั้งแต่ต้นหรือไม่นะครับ เนื่องจากโครงการนี้เพิ่งเริ่มกันมาไม่กี่ปี แล้วก็ยังไม่ได้ ไปไกลมากจนถึงขนาด ที่ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยัง จริงๆแล้ว ถ้าถามว่าควรจะทำยังไง ภาคเอกชนและภาครัฐที่เกี่ยวข้องก็ทำความอันที่จริงก็ต้องให้ข้อมูล อย่างรอบด้าน แก่ ท้องถิ่นแก่ประชาชน ผมพูดไปแล้วว่า 40 ปีที่แล้วไม่ต้องให้ข้อมูลก็ได้ แต่นี่รัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยไม่ให้ข้อมูลไม่ได้ แล้วก็ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายราชการ ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายรัฐบาล ที่ต้องดูแล ให้ทั้งโครงการธุรกิจไปได้ แล้วก็โครงการธุรกิจจะไปได้ก็ต้องดูแลผลกระทบให้ทั่วถ้วนแล้วก็ดูแลความร่มเย็นของท้องถิ่นของ สุขภาพของท้องถิ่นด้วย
กฎหมายรัฐธรรมนูญหมวดสิทธิชุมชนมาตรา 66 และ 67 ระบุถึงสิทธิของชุมชนและการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งโครงการหรือกิจกรรมที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนรุนแรงต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพโดยต้องมีการจัดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนผู้มีส่วนได้เสีย วันนี้รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของโครงการขนาดใหญ่ได้รับการอนุมัติแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยืนยันว่าการมีส่วนร่วมที่แท้จริงยังไม่เกิดขึ้น
ประกอบอาชีพประมงที่นี่เนี่ยการที่เขาจับ่สัตว์น้ำในทะเลไปขายไม่ใช่แค่
เช่นเดียวกับเวทีตางๆที่จัดขึ้นโดยหลายหน่วยงาน ที่ชาวบ้านเข้าร่วมก็ไม่เคยปรากฏตัวแทนของบริษัทเอกชนเจ้าของโครงการเข้าร่วมพูดคุยเวทีเดียวกันกับชาวบ้าน
เชฟรอน ณวันนี้ มีแต่ป้ายเปล่าๆแล้วให้ผมถามป้ายยังไงท่านประธานถามได้ไหม
คุณผู้ชมคะทีมงานของเราได้พยายามที่จะติดต่อขอสัมภาษณ์ตัวแทนของทางบริษัทเชฟรอนโดยติดต่อผ่านทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบรับที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะทุกๆเสียงที่ทีมงานของเราเดินทางไปรับฟังมาแล้วพยายามที่จะฟังอย่างรอบด้านมากที่สุดเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปสู่การพัฒนาการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจโครงการต่างๆก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้นค่ะถึงแม้ว่าวันนี้จะยังยากลำบากอยู่มากแต่ก็คงจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยแล้วค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ